แล้วเรามาถามpolcasan กันบ้างดีกว่า
โอ้โอเคดีครับ
ได้ ได้เลยอันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อีกทีลูกตัวที
พี่ก็ตลก
โอ้สวัสดีครับเป็นคุณอาแล้วเหรอเนี่ยโอเคสวัสดีครับ
ครับ โอ้โหจ้า
ครับค่ะ
โอ้โห
ก็มารยาทดีด้วยนะมารยาทดีด้วย
ดูไงบ้างยังลูก
อืมชอบบูธไหนเป็นพิเศษไหม
อ่า
โอ้ขอบคุณครับ
อืม
โอ้ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะฮะ
มากลูกเก่งมาก
เก่งมากนะลูก
มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ
อ๋อเชิญชวนเชิญชวนมาทำกันเยอะๆอันนี้จริง
เชิญชวนด้วยเชิญชวน
อยากเชิญชวนคุณยายจ๋า และเจ๊เจ๊จ๋าทุกคนเลย มาร่วมทำบุญกับกิจกรรมในวันนี้ ส่งต่อให้กับทุกคนฮะ
โอเค ก็ครับก็ยังไงก็ฝากทางบูธมาร์เก็ตด้วยนะครับผมก็มีตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนใช่ไหมครับโอ้มีอีกหลายวันเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็สำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ผมก็มาแวะดูนะครับ มาดูมีความรู้ให้ด้วยนะครับ ผมจากทางทีมคุณหมอนะครับ แล้วก็มีบูธอาหารต่างๆด้วยนะครับ คือแต่ละอย่างคือถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยก็คือได้ร่วมทำบุญทั้งหมดเลยใช่ไหมครับอ๋อคือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ใช่ครับผม
หรือว่าใครเนี่ยเฮ้ยไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนดีผ่านมาตรงนี้สามารถทำบุญได้ด้วยร่วมทำบุญได้ด้วยนะครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องนิวแล้วก็polcasan แต่ว่าให้น้องๆอยู่บนเวทีก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่า